สวัสดีค่ะ วันนี้เอาชาดำเย็นนะคะ ยี่ห้อชูไซนะคะ มาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ใครที่ชอบชาดำนะคะ สายชา อันนี้แนะนำค่ะ เพราะว่าลองมาหลายขวดแล้วค่ะ ก็เลยมารีวิวบอกต่อเพื่อนๆนะคะ เป็นชาดำเย็นปรุงสำเร็จรูปนะคะ หวาน ไม่มากนะคะ อันนี้เราก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ไปซื้อที่เซเว่นมาค่ะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เราสามารถซื้อตามร้านสะดวกซื้อนะคะ เวลาเราเดินทางนะคะ ช่วงเวลาที่เราไม่สามารถหาร้านชาได้นะคะ ก็แนะนำค่ะ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่รสชาติอร่อยค่ะ หวานไม่มากค่ะ น่าจะถูกใจคนที่ชอบหวานน้อยนะคะ แนะนำค่ะ ชาเข้มข้นค่ะ กิน รสสดชื่นค่ะ ลองหามาดื่มดูนะคะ สดชื่นค่ะ สวัสดีค่ะ